ต้มหมี่อะนี่
กินแตะมีก็ไม่วุ่นเด้
บ่ได้ซื้อข้าวเปียกมาต้มกินกันนะโอ้สิกลเลยวะมันขาดแล้วเจ้าว่ามันต่อกันมาจากสะฝนข่อยย่านว่ามันเป็นหากยาวๆผู้ทางน้องเมย์
จะขอเป็นกกใหญ่เลยมันแตกแง่ให้ซื่อๆจัก
ข่อยย่านแบบว่ามันเป็นหากยาวใส่กันหั่นเด้
แม่นอยู่ว่าต้นคูณ
แม่นเจ้ามีต้นน้อยกว่านี้จักมีผู้ต้นนั้นก็ต้นมักใหญ่พุ่นน่ะ
เอ้ยมาต้นคู
ต้นคูนต้นค้ำต้นคูน
ณ ต้นคำต้นคูณ
เออต้นคูนต้นยอ
เอาไปคำคูณเจ้าจะจะสิคุณไปปลูกบ่นี่เดี๋ยวเอ้ยสิ
แล้วจะไปปลูกตัวไหน
อันนี้ว่าคูดอีกเฮาซะดอก
ว้า <laughs> เอาเจ้าก็มาขุดแม่สองต้นนี่นะเราว่าคนละต้นเราว่า
มาเอาได้ไหมนี่
เออเบิ่งดูหาอืมงามซับ
ขุดไปขุดไปบ่ว่ะขุดอีกเฮาต้นหนึ่งพุ่นล่ะ
เนอะกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอาเนาะมาหาน้องโมพี่น้องเอ้ยบัดนี้เมื่อวานนี่ให้ทางสร้างไฟมาต่อไฟลงให้ใช้แต่ว่าตอนสาวบุญจ่ายเงินนั่นทางเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเนาะแต่ว่าบ่ฮู้สิใช้ไฟได้สะดวกสบายหรือบ่อ่ามื้อนี้ก็เลยแวะมาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยแวะมาหาทางน้องโมอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่จังใดเนาะอ่าคือว่ามื้อนี้ก็ทางสบุญก็ว่าสิเอาปลากระป๋องมาให้เพิ่นแพ็คหนึงปลากระป๋องเบาเตียงทองพี่น้องเอ้ยก็ทางเมนูคำสอนเนาะว่าซื้อปลากระป๋องไปให้ทางน้องโมเนี่ยเด้อว่าซั่นก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางเมนูคำสอนเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้หรือว่าไว้เนื้อเชื่อใจให้มอบเวียกมอบงานให้ลูกมาตั้งแต่โดนนานเนาะที่เมนูคำสอนอยู่เคียงข้างลูกโดยเสมอมาก็ขอบคุญขอบคุณทางเมนูคำสอนในไลน์ขอให้เมนูคำสอนและครอบครัวของแม่อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแม่และครอบครัวของแม่ให้อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพาเดียวสิเข้าไปทางพุ่นแต่บ่ฮู้ว่าทางน้องโมจักไปทางใดพี่น้องเอ้ยคือปิดประต่างประตูแท้บาดนี้น้องเมย์นำไอ้ละสบายดีอ้าเราปิดประตูได้มีเอ้ยโอ้โอ้ยว่าสิเอาปลากระป๋องมาให้เพิ่น
เอาสิยอตัวมามันจะไป
โอ้ เราไปทางใดเนาะวันนี้ทางสาวโม ปิดประตูคักมันยังใส่กระแจพ่อบ่ฮะ โอ้เต้าผู้ใดมีเฮ้ยโอ้ตากเครื่องแล้วซักเครื่องได้มื้อนี้
โดย
โอ้
<laughs> อากาศสิเย็นเด้
ฮะ
หอมได้บัดนี้
เออเราว่าเราบ่ได้ซักทิศหนึ่งมามื้อนี้ตากเปื้ออีโหโห นี่เราซักก็เด้บัดนี้โห ภาษาเราบ่อยู่เฮาก็ลบเมื่อทางพุ่นแล้วค่ำเลยปะ เมื่อก่อน เราบ่มาเราสงสัยเราเมื่อ พุ่นเห็นถามทางน้องพามีว่าเมื่อเอาปลั๊กไฟว่าซั่นเนาะ เฮาก็กลับไปพุ่นก่อนบัดนี้ให้บุญก็สิเมื่อแล้วแต่เว้นค่ำเลย ไปหาฮูดยานางว่าบัดนี้ โอ้ มาทางนี้ก็บ่สะออนหยังเด้สะออนยานาง ทางน้องโมเพิ่นบ่ทันมาเฮาก็สิเมื่อก่อนมื้อหน้าพุ่นแหละสิเอามาให้แล้ว ปลากระป๋อง ว่าสิเอาเบ้าเตียงทองมาฝากเพิ่นบ่อยู่ซะ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย ก็บาปสร้างเด้เนาะ สั่นกะโมงมื้ออื่นก็แล้วเด้เด้เราไฟก็บ่โลพงาน โอ้ ทางปึงเอิงเติ้งเป็นยังไงมื้ออื่นเพิ่นก็ได้มุง คันไฟมาแต่เช้าโมงก็สิแล้วแหล้วผู้หลังพุงหลังคามาคักแน่ มันยังคุยังอันนี้มี ก้ายังอันนี้
ว่าสิปลูกอันอันนั้นแล้วอ่าหวานค้าขายหงายมือ
หืม อืม
มันบ่แม่นหวานนะเขาเอิ้นอิหยังก็วะ
สิเลาะเรียบๆเบิ่งก่อนว่าสิไปหาทางสาวโมด ทางสาวโมเพิ่น ทางสาวโมยังบ่ทันมา โอ้ต้นบักเด่นนี่งามไว้แท้นี่พี่ หาขี้เหงื่อใบตองมาใส่นี่พี่ อ่าเด้อหัวคาหัวคิง นี่ อืมอากาศเย็นพี่เด้ทางกูก็ได้ นะพี่นางโอ้ทางสาวโมเพิ่นเมื่อเนาะว่าสิเอาปลากระป๋องไปให้ทางสาวโมอยู่ดอก เออเราผัดเมื่อ เอาปลั๊กไฟแล้วว่ะ อืม ก็เลยนั่นซ้ำเฮาก็ได้ มาเลาะมาเรียกพี่ก่อนบัดนี้ สิไปเบิ่งน้องเพิ่นหดผักก่อน อืม อากาศร้อนอบอ้าว เออ อยู่ อยู่หันแล้วอยู่หันก็ได้ เออตะ
ผักบัวก็เป็นตาย
หืมแต่ได้บ่บ่มีแนวปก
เกิดก็บ่ได้เกิดมีแต่ผักอันเกิด
พดเปลืองน้ำไปซื้อไปจักติ ผักกาดก็หว่านเป็นยมเป็นยมอยู่
บ่แล้วมันไหล
ฮะ
มันไหลเลยกับดินมันอันนั้น โอ้
อืมเสือหนาเดือน เดือนผักบุ้งเกิด
ผักบุ้งปลูกน้ำลังยังได้กินก่อน
ผักบัวคือบ่ออกมันเน่าแล้วบ่ หึ
เสียดายอยู่
พดซื่อๆคือบ่บ่งามแต่ว่าขี้ดินสิบ่งามบ่จักเนาะแม่เนาะ
กินบ่งาม
หากเบิ่งขี้ดินคือว่าเป็นตางามเฮ็ดดินทรายดำ
นี่ตัวนี้นี่เขาเอาอันหยังก็ขี้ดินดำน่ะมาใส่แบบนี้
อืม อันนี้แล้วเพิ่นว่า แบบนี้คันมีขี้ฝุ่นขี้เฟือย คันถ้ามีขี้ฝุ่นขี้เฟือย อืม อืม ตะเวนค่อยค่ำลงแลงแล้วเมื่อบ้านเมื่อซองกัน อ่า สิฮดใส่คนเหมือนกัน
โอ้ย
โอ้เย็นแท้แต่จากอาบน้ำแท้นี่ โอ้โหฮดใส่กบหมักถั่วเลยเลยแบบสิสิเพิ่นว่า จุ่มไปเบิด ปลูกเบิดแล้วบ่นำมันนี่
ปลูกต้นยังต้นต้นน่ะสิเอาไว้วงผักกาด
คักแท้ เออผักบงไอ้เห็ดต้มมีไอ้นี่
กินแต่หมี่กับแม่บุญเด้
บ่ได้ซื้อกระเปียกมาต้มกินกันนะ
อืม
ซื้อกระดูกหมูมาต้มใส่
แม่บุญมามาเช้าๆแม่บุญคนงาม
เออจะ จักมื้อได้เช้าข้อยมีสิบโมงพู้นแหละเช้า
บ่เขาว่าว่าว่าแม่บุญคนสวยมื้อวานนี่บักหลายๆมื้อนี้ก็ได้มาสวยๆ
<laughs> บุญคนสวยดิ ให้บุญคนสวยแล้วอากาศร้อนมันอยากมาสวยอ้าบักอันนี้บ่หมักบัวบ่นี่ ว่านบ่ได้บ่นำมันนี่
ยัง
ฮะ
ยังว่าว่าบ่หัวบ่
อันนี้ ในหมักบัวบ่เบี้ยหมักบัวบ่
บ่นะในในหมามาบ่
เอ้ยสิฮดเบิ่งปวดปวดหดน้ำน้ำได้นี่คันว่าอัน เอาคู่หดนี่บ่ได้หดได้นี่ สิบมะเขือเพิ่น มันติดก็หาฝุ่นมาใส่ฝุ่นมาใส่เดือนหกนี่ก็ได้กิน คุมที่โพด มะเขือเดือนหกยังปลูกอีกอันนี้ลองเบิ่งค่ะมันยังตัวใดยังก็เอาตัวใดบ่ยังก็บ่เอา ขี้ดินทางพี่มันสิงามอยู่บ่เนาะมันเป็นขี้ดิน โอ้ แต่ ไปแม่ไปอยู่ทางผู้สิอาบให้
ฮะ อาบเลยบ่
อาบบ่ <laughs> เย็นวะ มันจังได้ซักเสื้อ แน่ว่าเฮิงบ่ได้ซักยังมือแล้ว
เออ
ซักซักอยู่วะฮะ ซักอยู่ว่าค่าซื้อนี่วะ
ฮอตเลิศ
คนคนเลยวะ
ฮอตเลิศ
เอาเบี้ยมาหุงมาปลูกใส่น้ำพอได้กินมี มาหุงยาวเด้ตำแซ่บ
พอดีเล่นน่ะสมีโคตรค่ะ
อ่าสะเว้นฉันนี่แหละหดพักพอดีก็ตอเย็นแท้มีแห้งแท้นี่ เสื้อบ้านไหน
อ่าไม่บุญล่างให้ใจค่ะ
หาผู้สาวสักหน่อยเนาะ <laughs> เย็นได้อะแม่ ครีมกันแดดออกเบิด
มีที่เจอกันแดด
บ่ ใช้แต่กันลม ฮ้อนๆ <sighs> ว่าสิไปหาน้องโม น้องโมบ่อยู่ เดี๋ยวให้ทั้งน้องเมย์เก็บเขาไว้เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาไปให้แล้วไหม เมย์เด้อ ไปปิดวะพอแล้วหรอวะทั่วหมดแล้ว อยู่คนเดียวมาแรงบ่อาบน้ำเกี่ยวเด้อล่ะเด้อ
โดยโดยบาทนะ
<laughs> เบิกเสียนี่ไว้ก่อนมื้ออื่นสิไปให้น้องโมน้องโมบ่ทันมา มาหาทางสาวฝนอีกก่อน โอ้โหมาย่างก้นก็คุณ ทางสาวฝน เออ อืมอืมอืม คุณเฮ็ดปวกว่า
สบายดี
<laughs> โดยสบายดี
เอาก็คูณไปปลูกไอ้บุญ
อืมมีจักเงาฮะ
ที่สอง
โอ้เขาว่าสิให้บ่มีอีกบ่ให้น้องเมย์ก้นไปปลูกทั้งพุ่นนำ
โอ้ยนี่เอาเอาเหงาเดียวอันนี้เอา
อืมขุดได้บ่เดี๋ยวสิบอกนะมาขุดนะแม่หลายนะทั้งสาวฝนเพิ่นคือออกมาค่ำแท้มื้อนี้
อันมื้อนี้บอกค่ะเอาลูก
อืม ขายเครื่องบ่มื้อนี้
มื้อนี้บอกแม่เพิ่นไปเวียกแม่เฒ่าไปเวียกก็เลย
โอ
บ่ได้ไปขาย
้ โอ้ก็คูณงามอะดิ
ดู ยังไม่สิเอาได้
มันเป็นหากมันบ่สาวฝน
ที่มันเป็นตองดอก
เป็นต่อบ่ตัวนี้ก็สิเป็นตะกนได้อีบ่ ผู้นี้คนละต้นเนาะ
ลองมือ โดย ลองมือเลย
โอ้ยทางน้องเมย์มาเลย กลลงสีเล็กๆ มันเป็นอันกิ่งมันเนาะ มาจูดขี้เหงื่อบ่
โดยยานมันปิวไปตัวที่
โอ้แม่นหะแล้วเฮาได้กวดเฮาบ่จูดแล้วมันก็ปลิวไปทางไม้แล้วบัดนี้ ไปสิถะเดือนหกมันสิใหญ่โพดบ่ ต้นใหญ่ดีเนาะแต่ว่ามีต้นน้อยกว่านี้อยู่จัก
บ่มี
ห้องไผ่ดินตอนนี้สะพน
บ่มี
ฮะ อันนี้ได้
บ่มีไปเอาบ่เป็น
ยังบ่ทันมีคนเอาอ่ะ อืม ผู้ทางน้องเมย์มาเลยกำลังว่าสิกลับจนดอกคนเดียวเห็นเจ้ามา
ทางแม่เฒ่าเพิ่นไปเวียกก็เลย
อื
ถ้าเอาน้อง
มอืมอืม
ติดอยู่บ่
โอ้สิกลเลยวะ มันขาดแล้ว โอ้เจ้าว่ามันต่อกันมาจากสะฝน ข่อยย่านว่ามันเป็นหากยาวๆผู้ทางน้องเมย์
เจ้าของเป็นกกใหญ่เลยมันแตกแหน่งซื่อๆจัก
ข่อยย่านแบบว่ามันเป็นหากยาวใส่กันหั่นเด้
แม่นอยู่ว่าต้นคูณ
แม่น
แม่น
เจ้ามีต้นน้อยกว่านี้จักมีผู้ต้นนั้นก็ต้นมักใหญ่พุ่นน่ะ
เอิ้นว่าต้นคู
ต้นคูนต้นค้ำต้นคูน
ณ ต้นคำต้นคูณ
เออต้นคูนต้นยอ
เอาไปคำคูณ เจ้าเจ้าเจ้าสิขุดไปปลูกบ่ นี่เดี๋ยวเอ้ยสิปลูก
แล้วจะไปปลูกตัวไหน
อันนึกว่าขุดอีกเฮาซะดอก
ว้า <laughs> เอาเจ้าก็มาขุดแม่สองต้นนี่นะเราว่าคนละต้นเราว่า
มาเอาได้ไหมนี่
เออ เบิ่งดูหา อืมงามซับ
ขุดไปขุดไปบ่ว่ะขุดอีกเฮาต้นหนึ่งพุ่นล่ะ
เนอะ <laughs> เออ โอ้ผู้ เอ้ามันคือเป็นแนวนี้ติดอยู่บ่ลองเบิ่ง
ติดอยู่บ่นี่ ติดอยู่ติดอยู่เห็นบ่นี่ติดอยู่ห่างติดอยู่
ขุดเบิ่งดูแม่เจ้าน่ะ ติดติด
นี่เนาะ ติดอยู่ เอ้า หา ลองเบิ่ง ลองลอง
อ่ะคนอันนี้แม่เจ้าก็หรือว่าเจ้าสิให้สะฝนเบิดเลยบ่ สะฝนลองเอาต้นหนึ่งมาก่อนติ
เฮ้ยอยู่พุ่นก็มี
คันมันมันติดอีกแล้วเฮาก็จังอีกอันนี้ต้นนั่นก็สะฝน
อืม ต้นนั้นต้นนั้น
เอาได้แม่เจ้าก็เอาอีกให้น้องมีนไปขุดเบิ่งต้นนั้นเจ้าก็ขุดเอาอีก
ลองปลูกเบิ่งต้นหนึ่งค่ะ
ลองเบิ่งติ
ย่านย่านมันบ่ติดเลยเสียดาย
ปะไว้มันใหญ่ติ โหต้นน้อยก็มีนะสะฝน ที่มาย่างเบิ่งดู แม่น นี่ต้นน้อยอ่ะ นำนำเบิ่งเด้อ
ปันกันปันกัน
<laughs> ปันกันว่ะ เบิ่งดูหาน้อยแต่กลางบ่จัก
แต่ว่ามีหากใหญ่อยู่ลุ่มบ่จ๊ะ
แม่น เออ มันดวงเถื่อมันเป็นตอ พุดลึกพุดไกลๆนี่มิฮะตอมันใหญ่ดังตุยรถ
โตแล้ว อืม
อืม โอ้ยบ่ได้ดอกอันนี้ เฮ็ดสีไกลๆสีไกลๆ อืมต้นน้อยก็สิได้ปลูกคักเนาะ
คันตัวใหญ่ติดกับตัวใหญ่นะคะ
แม่น
ย่าน
อันข่อยปลูกน้ำหน้าข่อยน่ะข่อยเอาในมันได้ หมากบากมันเป็นหมากเด้
มันติดตุ๊กตานี่
มันเป็นตอแล้วมันเป็นหากเด้
อันนี้ก็สิ
อืม
หาอีลีได้นี่
อีหลีบ่
อีลี
บ่เลยอีหลินบ่ล่ะ
แม่อีลีเลย
บ่ได้ซ้ำบ่ โตอันเจ้าปลูกหั้นแหละสะฝนเลย
ลองมึง
ได้บ่เป็นตาได้บ่
เป็นโตคือกัน
อืมเด้เด้
ลองเอาไปปลูก
เฮากอยขี้ดินให้มันนั่นนั่นก่อนเฮ้อผู้ใดเพิ่นไปเอาต้นใหญ่ๆผู้ใด
อันนี้นี่อีลีเลยอันนี้นะ เหงาอีลีบ่
บ่แม่นอันเป็นตอบ่ นี่ได้เด้เด้ อ้าเหอะ
ปลูกก่อน
โอ้ โอ้
ต้องให้เป็นดอก
ใส่ได้บ่ล่ะ เด้อ เป็นตาได้อยู่บ่ลูก หืมเห็นบ่เหงามัน เอาไปเอาตัวไปต่อของสาวฝนพุ่นนะเอาตัวน่ะ
ไปเลย
ตัวข้างสาวฝนนั่นนี่ตัวนี้มันเป็นตอใหญ่บ่ อืม
ใหญ่แต่ตลอดเลย
อืมจะเป็นค่อยคำลงแรงนะ มา โอ้ไปเบิ่งสาวฝนปลูกก่อนเด้อ ขุดถ่าเด้อไปแต่ขุดได้บ่ อืม เบิ่งดูน้ำเบิ่งน้ำเบิ่ง อืม อืม ขุดไกลๆ อืม มันก็เป็นแบบของสาวฝนนั่นแหละ อืม นั่นหักเพิ่นบ่ โอ้ยเป็นแต่ ฮะ
สงขาด
อ้าวแม่ก็ส่งขาดลูกก็ส่งขาดบัดนี้ เอาขุดถ่าเดี๋ยวแม่ย่างไปเบิ่งสาวฝนเล่าอันนั้นข้าวเดียวเด้อจะได้มา เบิ่งสาวฝนกัน อ้าผู้ละจูดขี้เหงื่อ โอ้ยที่บ่นี่สัตว์ว่า คัก ยังดิเฮ็ดได้ไดสิปลูกไสบัดนี้ ปลูกแจและแจให้มันจังคัก เออปลูกทั้งแจฮะ ตรงมุมแล้วแหละ
ตึงตึงตึง
ฮะ ตึงๆบ่ เออเป็นตึงๆเลย โอ้ประตูเจ้าเซิงมุมนั่นวะ เป็นตึงๆเลยบัดนี้ เป็นตึงๆเลย ปลูกตรงนี้ อืมที่เอาค้ำคูณอยู่ตะหน้าเลย
อืม
ต้นย่ออยู่ทางหลังบ้าน เอาคือแข็งไว้แท้คือฝนหาสิตกเนาะ
แม่เสียไว้
อืมโถ มันยังสะคุมยังตัวน่ะ โอ้คุมเพิ่นฟังอันนั้นตอนนั้นนั่น
ฝั่งเห็ดห่ม
อืมอืม มื้ออื่นนี่ผัวหยุดงานได้มื้ออื่นนี่เนาะ มันสินดับบ่ <laughs> อืม เขาว่าเฮ็ดเผิ่งออกได้สะพล
เฮ็ดผึ่งเฮ็ดผึ่งเฮ็ดผึ่งหยัง
เฮ็ดเผิ่งดำ
ป้าไปหาบ่เคยได้
แม่นบ่
บ่เห็น เคยไปหากับหมู่นะหมู่นะจะได้จนเต็มกระตา
เห็นน้องเมย์
ทางสะพนนั่น
เห็นน้องเมย์ว่าอั่น เห็นน้องเมย์ว่าเฮ็ดเผิ่งออกว่าซั่นแม่เฒ่าชวนไปหาว่าซั่น อืม
บ่ซินกับตาบ่บางทีก็นั่งหมู่ว่านี่เด้เอานะแม่เฮ็ดนะ
อือๆ อืม
เอานะแม่อยู่ไสอยู่ไสแบบบ่เห็นน่ะ
<laughs>
แม่นบ่เคยไปหา
แต่หากินบ่มานติ
แม่น
เออๆๆอะ <laughs>
บ่เห็น คันหน้าหั้นนะคัน คันดอกแบบเฒ่าๆอันสิเปื่อยแล้วน่ะเห็น
มันใหญ่
<laughs>
<laughs>
ไอ้ผมว่าเอานะแม่เอานะแม่
เออ ว่า อ่ะเดี๋ยวข่อยสิกลับก็เด้อย่างไปหาทางน้องมีก่อนกลับก่อนมื้อนี้แวะมาเบิ่งเจ้าอ่ะเด้อสบายดีเด้ออ่ะตามสบายเนาะทางสาวฝนเพิ่นเบิ่งย่างเลาะเบิ่งหัวแล้วกัน
โดย สบายดี
โอ้โต้มื้อนี้อากาศ ค่ำและซีนเย็นบาดนี้ อืม เราจูดไฟขี้หยังเป็นคักอีหลีนี่ผู้ทั้งน้องชายเพิ่นก็สูบน้ำท่าขุดได้อยู่บ่ ฮะ ขุดได้บ่ล่ะ <laughs> เฮ้ย บ่แม่น หากมันเลิก อืมผู้มาโยมน้ำบ่ <laughs> เด้ยได้บ่ ป้าเอาลองเอาไปปลูกเบิ่งบาดนี้ตะหน้าเฮือนไปไป
โอ้นี่ห่างมันเลยนี่
อืมไปไปปลูกอะไรแม่เสียม เบิ่งเบิ่งไปปลูกก่อน
โดยโดยขอบใจเด้ออ้าย
เออไป ใส่คือว่าน้อง
ขอให้ ขอให้ได้แฟนอันสวย
ป้าขอได้แฟนสิช่วยว่าซะ คือว่าน้องปูปลาให้มานอนนำบ่ล่ะ
ๆโดย
อืม โอ้ดินดอนตอนหญ้านี่ คือตาอ่อนซ้อนแท้เด
ถ้าเป็นดินทะเลลาวสิซับสิซับ
้ ฮะ
ต้นที่เป็นมันเต็มแล้ว
อืม คักก็ดี พุ่มยังซะตัวนี้
ไม่ใช่ผูกมานั่น
อ๋อ
ยังนั่งหลายอีหลี
เว้น แต่เว้นก้อยทำลงแรง ขาเฮือนน้องมวย สีแดงจะไว้ ถือใจ อืม ไอ้ปลูกหม่องใด แล้วปลูกพี่แล้วนี่ อืม <laughs> เจพุ่นปลูกต้นมะม่วง อืม อืมปลูกหั่นละ เอ้า ยับมาบางตีนเจ้าพี่ลูกปลูก
นี่ได้นี่
แล้วปลูกจำหัวอะไรอืม โอ้ยอย่าลืมแกงหน่อไม้นี่อย่านาง
ค่ะ เจ้า
หืม
ฮู้วะ เจ้าจะฮู้วะ
เดี๋ยวเพิ่นจะปลูกต้นคูณ อืมใส่น้องปูปลาสิมานอนนำติล่ะ อืม น้องปูปลาสิมานอนนำว่าซั่น อืมอืมอืม อ้าวมันคือแข็งคักแข็งแน่ฝนคือหาสิเซาตก เสียมนี่นะคันว่าด้ามมันคักนะขุดม่วนคือหยังนี่ ไปหาตัดเอาไม้สังไพเด้อข้างเฮือนน้องโมค่ะ โตต่ำๆมันน่ะไปตัดเอามาเฮ็ด โตเจ้าของเพิ่นปะแล้วแหละเพราะว่ามันมีแต่โตมันเด้อ โตมันโตตันๆนะมาเฮ็ดโอ้ยขุดเข้าคือหยังนี่ อืม อืม ขุดนี่ผมดึกใหญ่ๆอืม อืม อืมแต่ปลูกได้อยู่บ่ อ่ะน้องปูปลาคือมาค่ำแท้ หึ อ่ะสั้นแม่สิกลับบ้านก่อนเด้อวันนี้เด้ออีหล่ะเด้อ อ่ะกลับบ้านกลับซองก่อนเอ้าบัดลงลุ่มมันอ่อนนะเห็นบ่ กุบกุบอ่ะขุดลงอืม อืมขุดลงอีกจักนิ้วมือหนึ่งเดี๋ยวก็เอาขี้ควายมันคาเลย อืม แล้วเราเอาหาเอาลักมาเสียบใส่น้ำเด้อเวลาลมพัดมันจังบ่ตีง เออลักลักที่ว่าแหลมๆที่ว่าสร้างเพิ่นตอกนะ เจ้ามาพังแล้วเจ้าก็มัดเอาลวดมัดใส่ แม่บุญเอารถออกไปเลยอัดประตูรถเด้อ
โดย
อืมเอาขุดขี้ควายมันใส่บัดนี้เออพอได้ชบลงอืมโอ้ อ่ะกลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าพู้นแหละมาใหม่ อืมแต่ผู้เพิ่นสิปลูกบ่เอาน้ำมาใส่ก่อนบ่
แล้ว
เอาสกุไปเลย
เอาเอาเอาค่ะ
ขอโทษ
เออจังซั่นแหละเออปิ่นปิ่นง่ายใหญ่อันไปทางนี้ เออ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 มันจังสิเติงใส่เฮือนเฮาอืม
น้องเมย์ไปใส่เด้
จักจักไปใส่ลงป่าสะลงหิวน้ำมานี่ฮะ มีบ่น้ำนะฮะ สะลง เบิ่งสิจับให้ สะลงบัดนี้ อ่า ถ้าเอาน้ำมาใส่ก่อนให้มันเย็นทั้งพื้นนะ
โคตรเต็มคุ้มแล้ว
เต็มได้ขี้ดินมันลงเลย เอาน้ำมาใส่แล้วจึงชะลงใหม่ อย่าลืมหาอันแหลมๆมาซักเด้อ ปีนกวดลง กวดลง อืม อืม
คือบ่รดน้ำก่อน
เออได้ต้นหนึ่งแล้วเอาอยู่ อืม มันเอาน้ำลงทั้งพื้นมันน้ำเอาเสียมซักๆลงให้น้ำมันลงลุ่ม เดี๋ยวหาแนวมาซักเด้อเอาไม้มาซักใส่ซักมัด
บ่แม่นเราอันนั้นบ่จ้ะ
หืม
เรามากับไผเรามาบ่จ้ะ
ไผ นั่นบ่ อืม เอาน้ำถอกลงบัดนี้ เอาไม้มาซักใส่ แล้วก็ค้ำไว้ อืม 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 ไปเอาอันนั้นเด้อเอาไม้มาค้ำเด้อ อืมนั่นแหละ อืมเสียบใส่ มันเล็กตะปูบ่ฮะระวัง อืม อืมเสียบค้ำไว้ อืม อ่า อันนี้อะเล็กตะปูฮะครับอืมหนึ่งสั้นแหละ มันติดแล้วจะเอาออก อืม อืมหาลวดมามัดใส่ อ่า
เอาอันนั้นตีก่อน
อืม ฮะเดี๋ยวแม่บุญกลับกันเด้อล่ะเด้อสบายดีลูก โดย พี่น้องเลยเนาะ แต่กระบะกระเพาะอยู่ผู้เดียวงอมๆเงียบๆกลับแล้วแม่พี่น้องเอ้ยพ้อกันในมื้อหน้าสำหรับนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนสำบายดี